Something exciting on this day.
คุณยังจำความรู้สึกครั้งแรกที่รู้สึกรักใครสักคนได้ไหม ความรู้สึกที่ตื่นเต้นบอกไม่ถูกทุกครั้งที่ได้เห็นได้พบหน้าที่ได้เข้าใกล้คนที่เรารัก ความรู้สึกที่ฝรั่งเขาเปรียบว่าเป็นความรู้สึกที่เหมือนผีเสื้อบินอยู่ในท้อง รักแรกของทุกคนมักจะเกิดขึ้นเมื่อครั้งวัยรุ่น และมักจะเป็นช่วงวัยเรียน ที่ทำให้การเรียนต้องปั่นป่วนเรียนไม่รู้เรื่องทุกครั้งยามที่คิดถึงคนที่เราตกหลุมรักครั้งแรก แม้เวลาผ่านไป เราจะได้มีประสบการณ์ ได้รักและถูกรักจากใครต่อใคร ทั้งรักแบบคู่รัก ทั้งความรักแบบครอบครัว ทั้งความรักแบบพ่อแม่ลูก ทั้งความรักแบบเพื่อนร่วมงาน แต่ความประทับใจในรักแรกนั้น ก็ยังตราตรึงอยู่แม้จะนานเท่าไหร่ เมื่อได้นึกถึงความรู้สึกหวามไหวแบบเดิม ก็ยังคงกระตุ้นจิตใจคิดถึงอยู่ไม่รู้คลาย วันที่ 18 กันยายนของทุกปี ได้รับการกำหนดให้เป็นวันรักแรก โดยเริ่มจากในสหรัฐอเมริกา และแพร่กระจายไปทั่วโลก โดยที่คู่รักที่เคยรักกันในอดีต จะถือว่าวันนี้เป็นวันที่ได้หวนรำลึกถึงความรู้สึกครั้งแรก ที่เคยรู้สึกดีๆให้กัน แม้เวลาเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์อาจจะกลายเป็นเพียงแค่คนรู้จัก หรือเป็นแค่เพื่อน หรือกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็ตาม แต่จะถือเอาวันที่ 18 กันยายนนี้ เป็นวันที่หวนรำลึกถึงความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน เพื่อช่วยย้ำเตือนว่าความรักโรแมนติกที่เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไร เพราะรักแรกคือหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของทุกคน เป็นครั้งแรกที่ทำให้เราทุกคนอยากจะเป็นคนดี คนที่ดูดีในสายตาของคนอื่น เพื่อให้คนที่เรารักประทับใจ เพราะครั้งแรกคือการเรียนรู้ ส่วนใหญ่แล้วรักแรกของทุกคนมักจะลงเอยด้วยความผิดหวังในที่สุด แต่ประสบการณ์จากรักแรกของทุกคน ก็มักจะให้บทเรียนเพื่อที่จะได้รู้จักนำมาปรับปรุงความสัมพันธ์กับคนอื่นๆในครั้งต่อไป และความรักแรกคือความทรงจำที่ควรแบ่งปัน ให้ความรู้สึกดีๆนั้นทำให้จิตใจได้ย้อนกลับไป รู้สึกเหมือนครั้งที่ยังเป็นหนุ่มสาวกันอยู่ โดยที่การรำลึกถึงความรักครั้งแรกนั้น อาจจะไม่ต้องย้อนกลับไปเจอคนรักคนเดิมก็ได้ แค่เพียงได้ย้อนกลับไปรู้สึกรำลึกถึงความรู้สึกในครั้งนั้น ก็พาให้ชุ่มชื่นหัวใจ ในวันรักแรกแล้ว
On this day, sponsored by PTT.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน